แม่บรรยากาศวันนี้นะเป็นยังไง
สุดยอดอะ
มันโอเคไหม
มันโอเคมันน่าลงไปแช่น้ำ
แม่ แล้วมันไม่ยอมไปแช่สักทีหนึ่ง
เดี๋ยวสักครู่สักครู่ดูชุดเตรียมพร้อมแล้ว
นี่
การที่จะแช่น้ำเนี่ยนะมันต้องมีอะไร
มัน
แบบว่ามีอะไรมองสวยๆงาม
อย่าเองสองคนยังไม่แช่เขารู้ว่าเพราะอะไร เพราะว่าโต๊ะข้างๆเองเนี่ยนะ
ทำไม
<laughs> นี่มันมีสิ่งล่อตาล่อใจอะสิ
ฉันพูดเลยนะ
เออ
สระว่ายน้ำที่นี่เนี่ย
ทำไม
สระนอกจากจะใหญ่แล้วเนี่ยนะ โต๊ะนู้นเนี่ยใหญ่ไม่แพ้สระน้ำ
อะไรใหญ่วะ
โอ้ย
เป็นไงเป็นไงนี่พระโอ้โหตายตายตายว้า
เดี๋ยวดูท่าทางเขาไม่ค่อยสนใจเราเลยว่ะ เราต้องหาวิธีให้เขาสนใจโต๊ะเราให้ได้
ทำไงดีอะ
เอาไงเดี๋ยว เอ้ยนึกออกแล้ว
แบบไหน
นี่มานี่นี่เดี๋ยวเอางี้นะ
โอเค โอเค
เอาละโอเคไหม
โอเค
ไปเลยเตรียมตัวเลยเตรียมตัวเลย
ได้ผลแน่นะ
แน่นอนดิเขาจะต้องโอ้โหทึ่ง
ชัวร์นะ
ในตัวแกหันหลังเตรียมตัวเตรียมตัว
จัดเลย
เตรียมตัวเร็ว
นับหนึ่ง นับสอง นับสาม
เฮ้ย ปุ๊บนี่โอ้โห
ฉันจะบอกให้นะที่ฉันกระโดดลงไปเนี่ย เพราะข้างล่างมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ละสิ
เฮ้ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์
โอ้
อะไรวะ
กระโดดลงไปข้างล่างตรงกลางสระมีพญานาคอยู่ว้า
เฮ้ย มีพญานาคมีพญานาคเฮ้ยจริงเหรอเนี่ย
นี่ ฉันกระโดดลงไปนะไปคุยกับท่านข้างล่างเชื่อไหมว่าท่านเนี่ยยังใจดีให้เงินฉันมา 1,000 บาท
ให้เงินแกมา 1,000
ได้มาด้วย
ไหนนะมีเงินหรือเปล่า
โชว์เลยโชว์เลยท่านเมตตาให้มา 1,000 บาท
เฮ้ย
ถือไปเลย
นี่พญานาคให้มา1,000
แน่นอนดู
ต้อง ของจริงด้วยเห็นไหมของจริงโหต้องคนดวงดีจริงๆถึงจะได้จากพญานาคเนี่ย
ถูก ต้อง
พญานาคด้วยเหรอ
มีเมื่อกี้ลูกเขาลูกท่าน
มี บริวารเอามาดิเอามาดิแม่โอ้โหนี่
เอามานี่เลยนี่โอ้โหตายตาย มา
แม่โชคดีเฮ้ยอะไรวะ ลงกันทำไมอะน้อง
อุ้ยไปคุยกับพญานาคมา
เฮ้ย เกี่ยวพญานาคได้ไงวะ
ไม่มีหรอก
เนี่ยพูดจริงหรือเปล่า
จริงท่านยังมาบอกเลยบอกว่าเนี่ยนะให้มาแบ่งเงินกับตาเนี่ยคนละ 500
โอ้ยเจ๊เดี๋ยวจะมาแบ่งได้ยังไงเลขอย่างหนึ่ง ผมมีใบเดียวตังค์ทอนไม่มีหรอก
ไม่ต้องเป็นห่วงท่านพญานาคเมตตา เอาแบงค์500มาให้มาทอนพี่ไปเอาแบงค์พันมา เอาแบงค์500ไปเห็นไหมโชคดีเราสองคนนะเนี่ยไปก่อนนะ
โอ้สาธุ
เนาะนี่เห็นไหม
แม่
ให้มา
ไปแล้วแม่ตานะ
มีจริงเหรอเนี่ย
นี่โชคดีนะที่ได้มาแค่1,000เดียวจากท่านน่ะถ้าได้มา10,000ไม่ขาดทุน 5,000 หรือไงเรา
เซ็งมากเลยเซ็งจริงเลยเซ็งมากเลย เสียตังค์ก็เปล่าประโยชน์
ติดตามความบันเทิงหลากหลายรูปแบบได้ที่ Channel Right Comedy กด Subscribe กดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดรูปกระดิ่งด้วยนะครับจะได้แจ้งเตือนคลิปสนุกๆให้ท่านได้ดูกันครับ